สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Magic Tailor อีกครั้งนะคะ หลังจากหายไประยะหนึ่ง <laughs> ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะ จะ เอ่อ <coughs> คือเริ่มแรกตอนที่ลงคลิปไปเมื่อต้นเดือน ก็ยังคิดว่าคงจะมาได้ทำคลิป เอ่อ สั้นๆ หรือว่าประมาณว่าคลิปแบบย่อมๆ ไม่นาน ก็คือค่อยๆ เหมือนกับคิดว่าตัวเองได้ทยอยลงอะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ในชีวิตคือแบบว่าการเรียนรู้ของแม่หมอ เออ มันก็ติดคำนี้จริงๆนะ จากคลิปล่าสุดที่แบบว่า เออ จริงๆก็ไม่อยากเรียกตัวเองแบบนั้นน่ะ คือการเรียนรู้ณจุดนี้ก็ยังไม่เลิกที่จะเรียนรู้ <laughs> เหมือนกับว่ามันอยากทำอะไรไม่รู้ว่าจิปาถะไปหมดเลย แต่บางทีอ่ะ มันก็เหมือนกับเจ็ดถ้วยในไพ่ทาโร่อ่ะ มัน มันเยอะไปใน ใน ในสิ่งที่เป็นความคิดเราอ่ะ ก็เลยอาการแบบว่าต้องเลือกถ้วยที่จะมุ่งเน้นทำหรือว่าที่จะเรียน คือ คือแบบว่าในหัวก็อยากเรียนรู้หลายเรื่อง ไม่ว่า เอ่อ การเรียนเรื่องอ่านไพ่ก็ยังอยากเรียน ไพ่ก็มีหลายแบบ ก็อยากไปซะทุกแบบ แล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องพัฒนาจิต อยากลงคอร์สนู้นนี้คือ มัน มัน มันเลยเหมือนกับว่า เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเยอะไปไหมอะไรเงี้ย ก็ต้องหยุด ก็คือไม่ใช่หยุด คือต้องเลือก คือเหมือนกับว่ามันมาถึงจุดที่มันจะต้องเลือกทางว่า อ่า คือจะเอา จะเอาอะไรก่อน โฟกัสอะไรก่อน ก็เลยปรากฏว่าที่ ที่โรงเรียนจิปาถะไปแม้กระทั่งเรื่องพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาจิต สมาธิหรืออะไรเงี้ย เรื่องเกี่ยวกับคอร์สการตื่นรู้ ก็เลยต้องโฟกัสเป็นเรื่องๆ มันเลยทำให้ เอ่อ เราต้องบังคับตัวเองให้ ให้ ให้จูนเป็นเรื่องๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าจะเอาทุกอย่างที่อยู่ในหัว มันมันมันเลยกลายเป็นว่าอ่านไพ่เอ่อไม่ได้ลงคลิปอ่านไพ่เลย ตั้งแต่ที่ตั้งใจว่าจะทยอยลงเรื่อยๆก็เลยเว้น เว้นมาจนถึงวันนี้ นะคะแล้วก็วันนี้ เพิ่งได้ไพ่ยานาโลกนะคะสำรับนี้เป็นมินิ คือก่อนหน้านี้ เราคิดว่า อยากได้ แต่แต่ในใจนึงอ่ะ ก็เหมือนกับ ความแม่นยำของไพ่ เป็นที่การันตีของ เอ่อแม่หมอพ่อหมอหรือผู้อ่านไพ่ทุกคนว่า แม่นมากแม่นขนลุก คือ คือเปิดมานี่คือ อะไรนะเขาเรียกว่าทุกครั้งที่เปิดนี่คือแต่ละคนก็จะเคยมีหลายท่านที่พูดว่า เออแม้กระทั่งเปิด เพื่ออ่านไพ่ในคลิปเนี่ยก็จะลุ้นว่า จะได้อะไรอ่ะคือจะได้ไพ่ไหนจะดีไหมจะอะไร เหมือนลุ้นลุ้นไปทั้งที่ก็ไม่ใช่ดวงตัวเอง ไม่ใช่พลังงานตัวเองด้วย อ่าคือการการันตีในเรื่องความแม่นยำของพี่ไพ่ยานโลกเนี่ย สำรับนี้เป็นมินินะคะ คือก่อนหน้านี้เอ่อเป็นเป็นสำรับแบบ ใบ ไม่ใช่มินิอ่ะเป็นเป็นไซส์ปกติ ก็ก็คือจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่า พอดีพอลง พอเห็นครูบาอาจารย์แพทย์แม่หมอพ่อหมอ หลายท่าน เออมีแบบมินิด้วยอะไรเงี้ยก็เลยสนใจ ก็เลยแบบว่า อ่ะต้องลองคือเหมือนเหมือนจิตข้างในอ่ะ อยากได้อยู่แล้ว ก็ก็เลย สุดท้ายคือ ห้ามใจไม่ได้เพราะว่าไพ่เนี่ยคือตรงมาก แบบชนิดที่ชี้ทิศทางหรือว่าบอกเหมือนเป็นครูบาอาจารย์มาบอก ว่าอ่าถ้าไพ่เตือน แบบนี้แบบนี้ไพ่แนะนำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย คือจะเป็นคำพูดแบบตรงๆมาเลยภาพชัดเจนความหมายชัดเจน ไม่ต้องตีความใดๆทั้งสิ้นนี่คือความแม่นยำ น่าขนลุกของอ่าพี่ไพ่ยานโลกนะคะ ซึ่งพอได้มาเนี่ยก็อธิษฐาน ขอบพระคุณ คือต้องขอบคุณท่านผู้ท่านอาจารย์ทีมงานที่จัดทำไพ่ยานโลกเนี้ยขึ้นมา คือจริงๆแล้วอ่ะขอบคุณทุก เอ่อทุกสำรับ ที่ ที่ มีผู้จัดทำขึ้นมามี เอ่อ มีความหมายมี guideline อยู่ในนั้นทุกสำรับ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ เอ่อ แบบไหน ส่วนตัวเราก็จะขอบคุณทุกทุกท่านที่จัดทำจัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้ใช้ เป็น guideline ชีวิต เป็น guideline ให้เป็น เป็นคำแนะนำที่ดีในทุกทุกอย่าง แม้กระทั่งฮิวใจนู่นนี่เนี่ย ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้น เอ่อ ครูรุของท่านเหล่านั้นเป็นผู้แนะนำให้จัดสร้างขึ้นมา ก็ ก็คือเหมือนกับเราก็จะไม่มี ไม่มีคำแนะนำดีๆ ไม่มี ไม่มีสิ่งเนี้ยมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้เรา ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่จัดสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นมินิเนี่ยไม่ใช่เล็กเลย คือขนาดเนี่ยคือพอดี อันนี้คือจะเป็นรีวิวไพ่แล้วใช่ไหม <laughs> คือแบบว่าชอบอะเหมือนกับขนาด เอ่อ ก็ไม่เล็ก ไม่ได้ ไม่ได้เล็กแบบมินิไปอะ แล้วก็ภาพสวยคมชัด เหมือน เหมือนไซส์ปกติเลยนะคะ แล้วก็พอดีได้มาวันนี้ ก็จัดเลย ก็เหมือน เหมือนมีแรงบันดาลใจ มี มีแบบเหมือนพี่ไพ่อยากให้นำเสนอมากในพลังงาน อันเนี้ยคือไพ่ทั้งหมดเนี่ย ก็อธิษฐานแล้วก็หยิบเลือกออกมา มี มี มีสามใบนี้ที่ ที่ตกมาเองนะคะ ไพ่สามใบนี้ แล้วก็นอกนั้นคือเราได้หยิบเลือกมา เป็นไพ่ที่ดีแล้วก็มีการบอกนัยยะบางอย่างนะคะ เอ่อ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม เอ่อ คลิปเนี้ยของเรานะคะ เอ่อ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอให้ได้รับพลังที่ดีอันเนี้ยไปด้วย คือเหมือนกับมีความรู้สึกว่าการที่หยิบไพ่ในคราวเนี้ย ครูบาอาจารย์ท่านอยากให้สื่อบางสิ่งบางอย่างออกมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นคำ เอ่อ เป็นคำแนะนำที่ดีของครูบาอาจารย์แล้วก็ของพี่ไพ่เองนะคะ ไพ่ที่หยิบมาได้ทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ใบแรกเนี่ยคือความพยายามเป็นผล ใบนี้เลย เอ่อ เลขที่ห้าสิบหก ความพยายามเป็นผลเนี่ย ตามในรูปเลยก็คือเป็น เป็นปลาแล้ว แล้วก็งับหางมังกร เหมือนเป็นการบ่งบอกว่า ณ ตอนเนี้ยสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างที่คุณเฝ้าพยายามมา สิ่งเนี้ยเป็นอะไรบางอย่างที่แม้กระทั่งคุณ เอ่อ คือเพื่อนๆอาจจะแบบ มันเป็นสิ่งที่ คุณอาจจะเคย นึกมาก่อนว่าคุณจะทำได้ไหม มันจะสำเร็จไหม มันจะเป็นไปในทิศทางที่ คุณต้องการหรือเปล่า แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกแล้วตกลงมาจากการสับไพ่ ก็เลยเป็นสัญญาณว่า ความสำเร็จกำลังมาถึง เพราะว่าความพยายามที่คุณกำลังทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือภารกิจใดๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มุ่งหวัง บางท่านเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ manifest สิ่งที่ต้องการบางอย่าง แล้วแต่เลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไร สิ่งเนี้ยกำลังเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้น แล้วไพ่ใบที่สองที่ตกลงมาก็คือ เดินทางปลอดภัย เป็น เอ่อ เป็นรูปของ องค์แม่ย่านางเนาะ เหมือนกับว่าเป็น อาจจะเป็นเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถของคุณ หรือ ท่านดูแลเรื่องการเดินทางของคุณก็ได้ของเพื่อนๆเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยก็คือมาบอกว่าการเดินทาง ไม่ว่าไปไหนมาไหนเนี่ย อ่า ทางที่ดีก็คือ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความเชื่อหรือว่าหรือว่าการมูของแต่ละท่าน บางท่านอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีตรงนี้ คือไม่ได้ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ไหว้แม่ย่านางหรือว่าอะไร แต่ว่า คือส่วนตัวเรามองว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล โดยเฉพาะเรื่อง เอ่อ เวลาคุณไปไหนมาไหน ท่านจะคุ้มครองให้ปลอดภัยก็ได้ คือนอกจากองค์แม่ย่านางในรถ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะใช้ การเดินทางแบบสาธารณะ ตรงเนี้ยก็คือขึ้นมาบอกว่าการเดินทางของคุณเนี่ย จะแคล้วคลาดปลอดภัยในใน ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน หรือ มันอาจจะเป็นการบอกถึงบางอย่างที่คุณน่ะจะมีการเดินทาง ไม่ว่าระยะใกล้ไกลในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบที่สามที่หล่นลงมาคือเสน่ห์ทางวาจา อ่า ไพ่ใบนี้คือเลข เอ่อ หมายเลขยี่สิบสามเนาะ เดินทางปลอดภัย แม่ย่านาง ยี่สิบสี่คือเสน่ห์ทางวาจา อันนี้ไพ่เขาไม่ได้อยู่ติดกันนะ คือแบบว่าหล่นลงมาคนละที เอ่อ อันเนี้ยเข้าใจว่า เหมือนณจุดเนี้ย ณ ณ เวลาเนี้ย คุณน่าจะมี มีเสน่ห์ทางวาจาคือคำพูดเป็นสี เป็นสิริมงคล ดังนั้นเนี่ยเหมือนไพ่กำลังบอกว่า เอ่อ ท่านไหน เพื่อนๆท่านไหนที่เป็น ใช้ เขาเรียกอะไรนะ เป็นอาชีพหรือว่าเป็นการงานเป็นภารกิจที่จะต้องใช้คำพูด การพูดให้บังเกิดผลเนี่ย ความพยายามเป็นผลเนี่ย เป็นไปได้ว่าหลายท่าน เอ่อ มีอาชีพที่เกี่ยวกับการพูดการสื่อสาร ทั้งหมดที่ใช้วาจา ให้เน้นในการพูดให้เป็นเสน่ห์เป็นสิริมงคล อันเนี้ยคือเรามองว่ามันเป็นการที่พี่ไพ่บอก <coughs> ถึงการที่เราทำไมมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณพูดยังไงก็ได้อย่างนั้นน่ะ <coughs> ณ จุดเนี้ยมี มีความรู้สึกแบบนี้ เพราะว่าไพ่ความพยายามเป็นผลขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับคนเราที่ manifest <coughs> กำลังดึงดูดเรื่องดีๆอ่ะ เราก็ต้องพูดในสิ่งดีๆ เหมือนพี่ไพ่กำลังจะมาบอกแบบเนี้ย เหมือนครูบาอาจารย์มาบอกแบบเนี้ย พูดให้ดี พูดให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและผู้อื่น พูดให้บังเกิดเป็นผลสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ เอ่อ ควรทำ ประมาณเนี้ย แล้วมีความรู้สึกว่าการพูดของคุณณจุดนี้นะตอนนี้จะเป็น เป็น เอ่อ เสน่ห์แรงดึงดูดอย่างหนึ่ง ให้คนรักคนเมตตา เหมือนการสักยันต์ที่ เอ่อ ที่ลิ้นเนี่ย เอ่อ สาลิกาลิ้นทอง ตามรูปนี้เลยค่ะ อันนี้นกสาลิกา ก็คือพูดอะไรเป็นสีเป็นสิริมงคล เป็นผลสำเร็จ เอ่อ ผู้คนเมตตาเสน่หา เนี่ยคือให้พูดดี แล้วก็ไพ่ใบที่สี่ที่หยิบขึ้นมาได้คือ เอ่อ ไพ่ตายาย เหมือนลักษณะท่านเจ้าที่เจ้าทางเหมือนศาลตายาย อ่า ใบที่สี่สิบหก ใบเนี้ย นอกจาก เอ่อ หมายถึงตายายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้ การมีเสน่ห์ทางวาจาพูด เอ่อ พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเหมาะสม พูดให้ท่านเมตตา พูด เอ่อ ให้ท่าน เอ่อ รู้สึก รู้สึกเมตตาต่อคุณ ณ เวลาเนี้ย มันจะเป็นผลสำเร็จ อันนี้คือตาม ตามเซนส์ของเราเลยนะ ที่พี่ไพ่เขาลิงก์กันมาแบบเนี้ย แล้วก็คุณได้ไพ่เรียนเชิญ หกสิบสอง เรียนเชิญ เหมือน เหมือนเรียนเชิญเข้า เอ่อ ประตูอีเวนต์หรือ <laughs> เอ่อ อะไรสักอย่าง แต่นัยยะของไพ่คือ มันเหมือนกับเป็น เวลาที่ คุณได้เปิดประตูเข้าสู่ความสำเร็จหรืออะไรบางอย่าง ณ จุดนี้เนี่ย มองว่าเป็น เป็นเรื่องของ การที่พี่ไพ่อยากจะบอกถึงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะ เอ่อ ในการที่จะพูดเพื่อ เพื่อส่งผลถึงความสำเร็จที่กำลังรอคุณอยู่ มีไพ่ เอ่อ บุญส่งถึง หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ไม่ต้องโฟกัสเนาะ <laughs> จะดูแบบว่า เอ่อ เหมือนการกรวดน้ำอะค่ะ เหมือนเราทำบุญกรวดน้ำ แล้วก็ส่งถึง เอ่อ จิตวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับอะไรก็ได้ เอ่อ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด บุญส่งถึง เดี๋ยวนะ ไพ่ใบถัดไปก็คือ เทวดาประจำตัว หกสิบสี่ หมายเลข หมายเลข เอ่อ คุณตาคุณยายนั้นอะ สี่สิบหก นะ แล้วอะเทวดาประจำตัวท่านหมายเลข หกสิบสี่ อันนี้ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามีนัยยะอะไรกับบางท่านหรือเปล่า เนี่ย สองเลขเนี้ย สี่สิบหก กับ หกสิบสี่ เนี่ย อืม จริงๆแล้วเป็น เป็นเลขมงคลเลขหนึ่งนะเนี่ย อืม อันนี้โฟกัสได้ เอ่อ เทวดาประจำตัว มันเหมือนการทำบุญเนี่ย บุญส่งถึง แล้วก็ไพ่ใบนี้คือ ธาตุทอง วงเล็บเงินสมบูรณ์ ดีเลิศประเสริฐศรีมาก อันนี้ ธาตุทองสมบูรณ์ก็คือเรื่องทรัพย์ เอ่อ ไพ่ใต้สำรับมันเนี่ย คือดีถูกใจ เหมือน เหมือน เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ อันนี้หมายเลขอะไร หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณ เพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมายเลข Angel หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้นะเนี่ย ดีถูกใจเนี่ย เป็นดอกกุหลาบ เป็นมือที่แบบยกนิ้วให้ คือดีเยี่ยมถูกใจ อันเนี้ยคือไพ่ใต้สำรับ เราก็เลยมองว่า อันเนี้ยคือนัยยะอย่างหนึ่งที่ครูบาอาจารย์มาบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ถูกใจก็เป็นได้ แล้วที่สำคัญคือการเรียนเชิญเนี่ยเหมือนการเปิดประตูสู่ทรัพย์ ความพยายามเป็นผลนี่คือบ่งบอกถึงความสำเร็จ ความสำเร็จที่ บางอย่างคุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้สำเร็จ หรือเป็นผลขึ้นมา เป็นผลไปในทางที่ที่เอ่อที่เพื่อนๆน่ะ มุ่งหวังอะ สมหวัง และเนี่ยคือการเรียนเชิญ คือเรียนเชิญที่กับเอ่อเพื่อนๆกำลังจะได้ความสำเร็จนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องทรัพย์ เนี่ยถ้าทองเงินสมบูรณ์ใบเนี้ย แล้ว ไพ่ใบเนี้ยบอกว่าบุญ บุญกุศลที่เพื่อนๆทำจากความดีทั้งหมด อันเนี้ยเก๋ไม่รู้ว่าท่านไหน เพื่อนๆท่านไหน อาจจะเพิ่งไปทำบุญกุศลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก็ได้ ทานบารมีหรือ ใดๆแล้วแต่ บุญกุศลจากการทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน ทานบารมีการบริจาคเงินทุกเรื่อง แล้วเพื่อนๆก็อธิษฐานให้กับ บรรพบุรุษพ่อแม่ เจ้ากรรมนายเวรญาติมิตรหรือใดๆ แม้กระทั่งจิตวิญญาณเร่ร่อนเนี่ย เหมือน เหมือนครูบาอาจารย์ไพ่ครูบาอาจารย์มาบอกว่า บุญนั้นน่ะส่งถึงพวกเขา แล้ว แล้ว เหมือนพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานทุกจิตวิญญาณที่เพื่อนๆทำบุญแล้วส่งถึงเอ่อระลึกถึง ให้ ส่งบุญกุศลให้ พวกเขาเนี่ย พวกท่านเนี่ย แม้กระทั่งท่านเจ้าที่เจ้าทาง เหมือนมาบอกอะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไพ่มามาบอกว่า เอ่อ บุญกุศลนั้นน่ะ ถึง ทุกท่านนั้นแล้ว พวกเขาได้รับแล้ว เพราะว่าไพ่ไพ่ขึ้นมาเป็นท่านเจ้าที่เจ้าทาง หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะท่านตาท่านยายนี่คือแทน พ่อแม่ก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว ใช่ไหม บางท่านอาจจะเป็นแม่ย่านาง คือ คือแล้วแต่ว่าท่านจะ เอ่อ เพื่อนๆจะ ได้ส่งบุญกุศลให้ใครบ้าง แต่เนี่ยคือ เขามาบอกแล้วว่า บุญกุศลส่งไปถึงแล้ว แล้วก็ เพื่อนๆเตรียมตัวรับความสำเร็จ อันเป็นความพยายามที่ตั้งใจของเพื่อนๆจะสำเร็จทุกๆอย่าง แล้ว ทุกพลังงานเนี่ย รวมถึงองค์แม่ย่านางก็ คุ้มครองให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัย มีเสน่ห์ทางวาจา ดังนั้นช่วงนี้ ไพ่เหมือนมาบอกว่าให้พูด พูดแต่สิ่งดีๆ เอ่อ พูดถึงความสำเร็จ พูดถึง สิ่งอันเป็นมงคลให้กับตัวเองและผู้อื่น นะคะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ยเหมือนคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่ดีและถูกใจ หรือบางครั้งเนี่ยการกระทำของคุณเนี่ย เอ่อ เป็นที่ถูกใจ เป็นการกระทำที่ดีที่ครูรุครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานมิติอื่นเนี่ย กำลังมาบอกว่าเนี่ยคือ คุณทำกุศลคุณทำบุญอย่างเงี้ยดีแล้ว เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แล้วก็กำลังจะนำพาเรื่องธาตุทองเงินสมบูรณ์เนี่ยใบเนี้ย เรื่องเงินของคุณจะบริบูรณ์ขึ้น ธาตุทองหรือเงินสมบูรณ์ บ่งบอกถึงการเปิดประตูทรัพย์ เนี่ยเรียนเชิญ มีการเชิญให้คุณ ได้รับทรัพย์แล้ว ได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัย ได้รับการมีเสน่ห์ทางวาจา เป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่ เออเนี่ย เหมือนเหมือน เป็นไพ่ที่บอกอย่างนี้เลย นะคะ ก็ท่านไหนที่ ที่พยายามทำอะไรอยู่เนี่ย ความตั้งใจของคุณ จะนำพาความสำเร็จนั้น อย่าท้อถอย แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในบุญกุศลที่คุณได้ทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ ทุกดวงจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวพันกับคุณ เอ่อ รับรู้รับทราบ แล้วก็ อวยพรให้ เพราะว่าทุกท่านเนี่ย ก็ได้รับในสิ่งที่ที่คุณตั้งใจส่งบุญกุศลให้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ จากที่พูดน้อยก็ไม่เคยมีจริง <laughs> สำหรับเราที่ส่ง เออ คืออยากส่งให้เพื่อนๆนะคะ ถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆในการเปิดไพ่ยานโลกณวันนี้ณเวลานี้ ได้ไพ่มาสดๆร้อนๆเปิดมาได้นี่คือเป็นพลังบุญกุศลของทุกท่านนะคะ ขอให้น้อมรับในบุญกุศลนี้ ในความสำเร็จนี้ที่คุณกำลังถูกเรียนเชิญเนี่ยมีการเปิดประตูรับทรัพย์ความสำเร็จแล้ว ขอให้เป็นผลสำเร็จเป็นเรื่องของเงินที่จะสมบูรณ์ขึ้นตามที่ใจคุณคิดเลยอธิษฐานรับเอานะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับรับฟังรับชมเก๋มาตลอดจนณจุดนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามใดๆเป็นกำลังใจในทุกทางให้กับเก๋นะคะ ขอบคุณไปถึงทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตามเพิ่มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ